สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเดินทางขึ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ถือว่ามีโอกาสครั้งสำคัญใช้เป็นสถานที่จัดประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจของกลุ่มอาเซียน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นการประชุมอย่างไม่เป็นทางการครั้งแรกที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่าเราเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมาถึง2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญที่เลือกประเทศไทยจัดการประชุมมีรัฐมนตรีเศรษฐกิจมาทั้งหมดครบทุกประเทศในส่วนของประเทศไทยนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดีตันตราภรณ์เป็นตัวแทนในการเข้าประชุมสาระสำคัญประเด็นนั้นน่าสนใจทีเดียวครับว่านับจากนี้ไปแล้วเป็น AEC แล้วประชุมกันแล้วเนี่ยจะมีประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างไรและกระทบกับประเทศไทยในเชิงบวกและสร้างสรรค์แบบไหนอย่างไรอยู่กับผมแล้วนะครับในเดินหน้าประเทศไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดีตันตราภรณ์ครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้คนไทยหลายคนติดตามกันเยอะนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นครั้งนี้ในการประชุมทั้งหมดเนี่ยท่านเข้าร่วมประชุมด้วยบรรยากาศและประเด็นที่ได้จากการประชุมที่เด่นๆที่สุดเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ได้ให้ความสนใจติดตามเรื่องนี้เพราะว่าในปีนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นปีแรกสำหรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของเรานะคะก็การประชุมในปีนี้เนี่ยทางจริงๆประเทศลาวเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นประธานนะคะเพียงแต่ว่าในการประชุมครั้งแรกเนี่ยเราก็ช่วยกันนะคะก็เลยมาจัดกันที่เชียงใหม่นะคะ
ประธานอาเซียน ครับ อ๋อ
เราก็ offer ว่าเป็นเจ้าภาพให้นะคะแต่ว่าทางลาวเป็นประธานนะคะ
อ๋อ
นั้นใน เราแบ่งการประชุมวันนี้เนี่ยเป็น2ช่วง
ครับ
ช่วงเช้าเป็นการประชุมระหว่างอาเซียนด้วยกันเองนะคะก็จะมาคุยกันก่อนว่า ปีนี้เนี่ยทางลาวเขากำหนด agenda ไว้อย่างไรเป็นเรื่องอะไรบ้างที่จะเดินหน้าเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของเรานะคะซึ่งไม่ได้มากำหนดกันวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำงานร่วมกันมาระยะหนึ่งแล้ววันนี้ลาวเขาก็มาเสนอ8หัวข้อหลักนะคะหัวข้อที่จะใช้เนี่ยก็เป็นเรื่องว่าทำยังไงถึงจะเร่งรัดเรื่องของ
โอ้
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี้ได้นะคะเช่นว่าจะมีการ ร่างเป็นกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเกษตรไหมนะคะเรื่องความมั่นคงด้านอาหารดีไหมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยในอาเซียนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ผลิตอาหารนะคะเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารเพราะตอนนี้เป็นเรื่องที่ทุกคน
ใช่ครับ ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญให้ความสนใจแล้วก็เราในฐานะผู้ประกอบ
ครับ
ผลิตอาหารนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นตอนนี้ทุกคนก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ใช่
มี ทำยังไงให้เขตเศรษฐกิจพิเศษพวกนี้มาเชื่อมโยงกันได้ไหมนะคะก็เป็นหัวข้อที่เราจะนำเสนอกันนะคะ
ครับ อ่าฮะ
เมื่อได้คุยกันแล้วเนี่ยเราก็จะมอบให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ไปทำงานต่อ
ครับ
เพราะว่าในปีนี้รัฐมนตรีเศรษฐกิจจะประชุม2ครั้ง
ครับ
ครั้งแรกคือในเดือน วันนี้นะคะในสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านไปนะคะ
วันนี้ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
ครั้งที่2ก็จะเป็นเดือนสิงหานะคะ
อืม
แล้วก็จะรวบรวมผลงานเนี่ยเพื่อนำเสนอต่อท่านผู้นำ
อืม
ซึ่งจะประชุมกันในเดือนกันยาซึ่งระยะเวลามันน้อยมากนะคะ
ไม่ห่างกันเลย
ค่ะแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผู้นำที่ประชุมที่มาเลเซีย
ฮะ ครับ
ได้มอบงาน ใหญ่ให้กับรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนก็คือว่าการเจรจาอาเซบนะคะจะต้องเสร็จภายในปีนี้อาเซบคืออะไรอาเซบคือ
อืม อ่าฮะ อืม ครับ
FTA
อืมอืม
ระหว่างอาเซียน10ประเทศ
ครับ
กับคู่เจรจาอีก6ประเทศ
อ๋อ
ซึ่งประกอบด้วย อินเดียจีนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์
อ๋อ
นะคะ
ฮะ
จริงๆเราต้องทำเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปัญหามันเยอะก็อย่างที่ว่าเนี่ย16ประเทศ
ครับ ใช่ครับ
คณะเจรจามาทีเนี่ย
อืม
300-400 คนนะคะเพราะว่าหัวข้อในการเจรจาเยอะ
ครับ
อันนี้ผู้นำก็บอกงั้นขยายเวลาให้ปีหนึ่งปีนี้จะต้องเสร็จ
จะต้องเสร็จนะ
เราก็มาคุยกันวันนี้ว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนเช่นเรื่องของสินค้านะคะเราตกลงกันว่าจะต้องลดกัน
ครับ อืม อ่าฮะ
วันแรกที่ implement เนี่ยจะต้อง 65% ของสินค้าจะต้องลดนะ
ครับ
อีก10ปีเพิ่มเป็นอีก 15% total ทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมกันเป็น 80% ของรายการสินค้าทุกคนตกลงตามนี้นะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราจึงไปเจรจากับคู่เจรจาของเรา
อีก6 ประเทศ
เพราะว่าในอาเซียน10ประเทศก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะพร้อมนะคะแต่วันนี้เราก็กดดันกันว่า
ถูกอืม อืม
เราต้องเดินหน้านะคะแล้วเราต้องเดินหน้านั่นแปลว่ามันจะต้องดีกว่าความตกลงแต่ละฉบับที่เราทำเพราะอาเซียนก็มีความตกลงกับจีนมีความตกลงกับญี่ปุ่นมีความตกลงกับเกาหลีนะคะเพราะฉะนั้นมันควรจะ
ครับ อ่าฮะ ใช่ ครับ อืม
ไม่น้อยกว่าสิ่งที่เราให้กับแต่ละประเทศนะคะ
อ๋อ
และอีกอย่างเรื่องของ แหล่งกำเนิดสินค้า
ครับ
นี่ก็สำคัญว่า
นะฮะ
สินค้าใดจะมีสิทธิ์ใช้สิทธิประโยชน์ภายใต้นี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเจรจาอีกเยอะ
อืม
ก็ได้มอบหมายไปแล้วก็ เจ้าหน้าที่จะต้องไปทำงานในช่วงนี้
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มอบไปว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่ติดขัดขอให้รายงานตรงมาถึงรัฐมนตรีได้เลยเพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ได้คุยกันในวันนี้ค่ะ
อ่า ก็จะไม่ทันอีก อ่า ครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาเรื่องใหญ่ๆและเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไทยมากที่สุดขณะนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือทางด้านอาหาร
ค่ะ
ต้องคุยกันต่อสำหรับระดับอาเซียนผลประโยชน์ที่จะได้กับทั้งไทยและอาเซียนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราได้ประเมินแล้วยังครับ
ก็ถ้าดูจากตรงนี้นะคะแล้วเรารอดูว่าสิ้นปีผลจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย
อืม ครับ
เราคิดว่า หลาย ๆ เรื่องที่คุยกันวันนี้เป็นผลประโยชน์โดยตรงนะคะของประเทศไทยแต่แน่นอนท่านนายกท่านก็มีนโยบายว่าเราอย่ามองไทยอย่างเดียว
อืม ครับ อืม ถูก
นะคะเราต้องมองไทยและอาเซียนก็คือบวกอีกหนึ่งหรือประเทศเพื่อนบ้านเราที่สำคัญ
อ๋อ ฮะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจเพราะว่า
ฮะ
หัวข้อหนึ่งที่ลาวเขาเสนอมาเนี่ยเขาพูดถึงว่าการพัฒนาของประเทศ
อืม
CLMV นะคะซึ่งกัมพูชาแล้วก็สนับสนุนโดยเวียดนามเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า
ครับ
CLMV จะพัฒนาไม่ได้
อืม
ถ้าขาดประเทศไทย
โอ
นะคะเขาพูดขึ้นมาเองนะคะเราก็ดีใจแล้วเราก็เลยสนับสนุนเขาว่านี่เป็นนโยบายของท่านนายกอยู่แล้วว่าไทยกับ
้ <laughs> เลยฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ
CLMV ต้องเดินคู่กันไปแล้วเราก็ได้เสนอไปว่า
อืม
เราอยากจะจัดเป็นฟอรัม
อืม
ร่วมกันระหว่าง CLMV และ T นะ T คือ Thailand เนี่ยนะคะ
อ๋อจีคือไทยแลนด์ฮะ
ว่าเราจะมามีการพัฒนาร่วมกันไงหรือการผลิตสินค้ายังไงหรือว่า
อืม
เขาอาจจะมีจุดแข็งของเขายังไงมาแลกเปลี่ยนกับเราหรือพูดง่ายๆอย่างตัวสินค้าเกษตรทั้งหลายเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ อ่ะอย่างเงี้ยฮะ
ที่เขาผลิตเราก็ผลิตสินค้าเหมือนกันแล้วเราจะเอามา
เราก็เหมือนกันเออ
พัฒนาต่อหรือต่อยอดไหมในเมืองไทยเราจะร่วมลงทุนกันยังไงอะไรต่างๆเราก็คิดว่าจะจัดฟอรัมเนี่ย
ครับ อืม อืม
ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะตอนนี้
อ๋อ
ก็เลยบอกเขาในที่ประชุม
ฮะ ครับ
ก็เลยทำให้มาเลเซียก็เอ๊ะก็มีอีก
สนใจ
M หนึ่งนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> อ๋อ
ก็เป็นที่คุยกันแต่ว่าเป็นที่เราก็จะจัดร่วมกับ CLMV นะคะแล้วก็บวก
อ่าฮะ ฮะ ครับ
T นะคะ
ฮะเพราะ
ก็ดีค่ะบรรยากาศก็ดี
ครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าในแง่ผลการประชุมครั้งนี้ถือว่าเกินคาดไหมครับ
เกินคาดค่ะเพราะว่าในแง่ของ
โอ้เกินคาด
CLMV เนี่ยเขามองเราว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาให้เขานะคะแล้วก็เรื่อง
อืม อืม
RCEP เนี่ยวันนี้ดูแล้วเนี่ยทุกคนก็เห็นพ้องกันเพราะว่า
อืม
จะว่ามันเมื่อคืนนี้เราได้คุยกันก่อนล่วงหน้าเตรียมมาก่อนนะคะเพราะว่าในอาเซียน10ประเทศเนี่ยก็มี4ประเทศที่เป็นสมาชิก
ครับ
TPP อยู่
อ่าใช่อืม
ค่ะเมื่อคืนเขาก็มาบรีฟให้เราฟังว่า TPP มันคืออะไร
อ่าฮะ
จุดอ่อนจุดแข็งมันเป็นยังไงจุดที่อ่อนไหวเขาแก้ปัญหายังไงอย่างเช่นเรื่องยาเรื่อง
อืม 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 อืม
GI เรื่องอะไรเนี่ยนะคะก็ได้รับคำแนะนำจากเขานะคะแล้วเขาก็พูดกันในที่ประชุมว่า
ใช่ ครับ อ๋อ
TPP เนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรียกว่ามาตรฐานสูงล่ะนะคะ
ถูกอืม
แล้วเรามี RCEP
น่ะ
นะคะแล้วในกรอบของ APEC ซึ่งประเทศไทยก็เป็นสมาชิกอยู่ก็มีเป้าหมายที่จะทำ
ถูก
FTA ด้วยเรียกว่า FTA ของเอเชียแปซิฟิกเพราะฉะนั้นจริงๆ
อ๋อ อ่าฮะ
RCEP เนี่ยมันเป็นจุดเชื่อม
อืม
ระหว่าง TPP ที่จะก้าวไปสู่ FTA ของเอเชียแปซิฟิกเพราะนั้นเราจะต้องทำ
อืม อืม
RCEP ของเราเนี่ยให้มีมาตรฐานที่สูงพอสมควร
อืม อืม ครับ
มันถึงจะเชื่อมได้ถ้า RCEP เนี่ยมาตรฐานต่ำกว่า TPP มาก
เออ
มันจะไม่น่าสนใจนะคะแล้วในเรื่องของ
อ๋อ
การค้าระหว่างประเทศนะวันนี้เนี่ย
อ่าฮะ
เราคิดว่ามันก้าวหน้าเร็วมากนะคะในเรื่องของ
ถูกครับ
IT เรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราต้องดูมาตรฐานของเราเองเนี่ยให้มันเข้ากับ
อืม
การค้าของโลกด้วยนะคะไปแต่ละคนจะไปมัวห่วงว่าเอ๊ะเราจะต้องป้องกันตรงนั้นป้องกันตรงนี้เนี่ย
ด้วย ครับ
มันทำให้เราเสียในภาพรวมนะคะแน่นอนในการเจรจายังไงเราก็ต้องดูแลผลประโยชน์ของประเทศไทยนะคะสินค้าไทยก็คงต้องดูแต่ว่า
ฮะ อืมอืม อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปปกป้องมากเกินไปก็จะทำให้เราก้าวไม่ทันโลกนะคะก็ต้องดูให้มันสมดุลกันนะคะ
อืม อืม อืมครับ ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายคนหรือว่าประชาชนทั่วไปที่ฟังจริงอยู่ครับนี่เป็นระดับของรัฐมนตรีเศรษฐกิจพูดคุยเดี๋ยวทำงานกันต่อเดี๋ยวส่งไม้กันต่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะรอคอยกันต่อไปก็คือเมื่อการเจรจานี้เป็นรูปธรรมมากขึ้นส่งต่อไม้กันไปแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่จะทำให้มูลค่าการค้าขายของไทยกับเพื่อนบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมต่อกันทั้ง AEC เนี่ย ท่านคาดการณ์ไหมครับว่ามันจะเริ่มมีอัตราเร่งขึ้นหมายว่ามันจะค้าขายดีมากขึ้นมันจะโตเติบโตเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ในขณะที่เรากำลังเจอสภาวะตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างเปราะบางอ่อนแออยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเพราะว่าณวันนี้ที่ภาวะเศรษฐกิจโลกค่อนข้างจะเปราะบางมากเนี่ย
ครับ ถูก
ปรากฏว่าจุดที่ขยายตัวเนี่ยคืออาเซียน
ใช่
และที่สำคัญคือ CLMV ของเราเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราเดินมาถูกทางแล้ว
ถูกครับ อ่าฮะ
นะคะที่เรามาเน้นการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
แน่นอนที่บอกว่าการค้ากับเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะขยายตัวได้แค่ไหนนะคะ
อ่าฮะ
ณวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าการค้าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนอกระบบก็ยังมีเยอะนะคะ
ใช่ครับอืม
เราทำยังไงถึงจะทำให้มันมี ความ ต่อเนื่องราบรื่นนะคะ
ต่อเนื่องอืมอืม
แล้วก็พยายามทำให้การค้ามันเข้าสู่ระบบซะนะคะอันนี้เนี่ยจะได้เห็นผลเรื่องของการค้าที่จะขยายตัวได้ขึ้นอีกเยอะนะคะวันนี้ก็ได้มีการพูดกันถึงเรื่องของระบบภาษีศุลกากร
อืม อืม อ่าฮะ
นะคะ ในประเทศเราในประเทศเขามันยังเชื่อมกันไม่ได้ 100% มันยังมีปัญหาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่เราจะคุยกันเรื่องของ
อืม อืม
ระเบียบพิธีการอะไรต่ออะไรต่างๆนะคะยังมี
อืม
งานที่ต้องทำอีกเยอะค่ะ
ครับถ้าฟังอย่างนี้ก็แสดงว่าเราผ่านการเป็น
ค่ะ
AEC 2 เดือนเสร็จๆมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีรายละเอียด
ยังมี
ที่ยังต้องทำต่อเนื่อง
ค่ะ
นะเพื่อที่จะให้แต่ละประเทศนั้นได้บรรลุผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องระเบียบ ภายในประเทศเนี่ยเรื่องกฎระเบียบเรื่องของมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีตัวนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะซึ่งมันไม่มีวันหมดไปนะคะพูดได้เลย
อืม ครับ อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าเราต้องค่อยๆตามแก้
ครับ
นะคะเพราะว่าการออกระเบียบพิธีการอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละประเทศออกมาตลอดเวลามันห้ามกันไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานสินค้าเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆอันนี้สิ่งที่เราพยายามจะทำและประเทศไทยก็ผลักดันก็คือว่าเราต้องมีมาตรฐานเนี่ยที่ เป็นมาตรฐานเดียวกันพูดง่ายๆเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยสินค้ามันจะไม่สามารถ
อ่าฮะ อืม
ไหลผ่านแต่ละประเทศได้โดยเสรีนะคะแต่ทุกคนก็ต้องเคารพในกติกาอันนี้นะคะ
อืมอืม อืมครับเพราะฉะนั้นเรื่องมาตรฐานเดียวกันของภูมิภาคเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องผลักดันและทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ สำคัญมาก ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเข้ามา ครบวงจรทั้งหมด
ใช่
ในเรื่องของการค้า
ค่ะค่ะ
นะครับนับจากนี้ไป AEC ในมุมมองของท่านหลังจากผ่านการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจแล้วและเดี๋ยวประมาณช่วงกลางปีก็จะมีการประชุมร่วมกันกับทั้งสปป.ลาวและมาเลเซีย
ค่ะ
แล้วก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งของรัฐมนตรีเศรษฐกิจในช่วงของสิงหาคม
สิงหา
แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้นำของทั้งภูมิภาคในประมาณกันยายน
ค่ะ
เราคาดการณ์ไหมครับว่าในเดือนกันยายนนั้นสิ่งที่ผู้นำของทั้งหมด10 ประเทศในอาเซียน จะตกลงและเห็นสิ่งที่จับต้องได้ออกมาและรีบดำเนินการเนี่ยนะครับมองเห็นอะไรบ้างไหมครับ
เราต้องทำให้ได้นะคะวันนี้ก็พูดกันว่าผู้นำมอบหมายมาก็ต้องทำให้ได้แต่ว่าเวลามันร่นขึ้นมาเยอะเมื่อปลายปีที่แล้วนั่นคือเดือนพฤศจิกาธันวา
เราทำไม่ได้ ใช่ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นกันยานะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องเร่งทำงานแล้วก็ส่วนไหนอย่างอาจจะเป็นเรื่องของรายละเอียดนะคะอย่างเรื่องอาเซบพูดง่ายๆอย่างน้อยหลักการในการที่จะลดภาษีหรือว่าในการเปิดเสรีต่างๆเนี่ยต้องตกลงกันให้ได้ภายในเดือนสิงหาและก็เสนอผู้นำในเดือนกันยาแต่ส่วนว่าจะไปยกร่างถ้อยคำอะไรต่ออะไรต่างๆในรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะขอเวลาไปถึงเดือนพฤศจิกาธันวาได้เพราะว่ามอบหมายถึงสิ้นปีนะคะแต่ก็คงต้องตกลงในหลักการให้ได้ภายในกลางปีซึ่งเวลาน้อยมากค่ะ
กันยา อ๋อ ฮะ ครับ โอ้ฮะ
ค่ะ
ถึงนาทีนี้ท่านมั่นใจไหมครับว่าการเจรจาเพื่อลดข้อจำกัดทั้งหมดที่อยู่ใน RCEP กับ AEC เนี่ย จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังว่าภายในสิงหาน่าจะเป็นที่ยอมรับได้ทุกฝ่าย
ตอนนี้ต้อง คิดอย่างนั้นไว้ก่อนคิดบวก
คิดอย่างนั้นไว้ก่อน <laughs> คิดบวกไว้ก่อน
คิดบวกไว้ก่อน
นะฮะ
นะคะทุกคนก็พยายามแล้วก็ได้เอากำหนดเวลามาคุยกันแล้วก็คงจะต้องมีการประชุมในเรื่องของอาเซบเนี่ยนะคะในระดับรัฐมนตรีกันอีกสัก1 หรือ 2 ครั้งนะคะ
อ๋อ
ซึ่งจะหมายถึงว่ารัฐมนตรีของประเทศคู่เจรจาด้วย
อ่าฮะ
นะคะ 6ประเทศแต่ว่าการจะรัฐมนตรี16ประเทศมานั่งพร้อมกันเนี่ยบางทีก็ยากแต่ว่าก็ต้องพยายามเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สำเร็จนะคะค่ะ
ครับทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะ การประชุมเราจะยังเป็นเจ้าภาพอยู่ไหม
การประชุมรัฐมนตรีอาเซบเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดในประเทศไทยนะคะเพราะว่าก็มี16ประเทศก็แล้วแต่ว่าใครจะ
ครับ ฮะ
ยื่นตัวเป็นสมาชิก
ครับ
ค่ะเป็นประธานหรือว่าเป็นเจ้าภาพไม่ใช่เป็นเจ้าภาพนะคะค่ะ
ประธานในการจัด ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับได้ยินการพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดีตันตราภรณ์ในฐานะเป็นตัวแทนของประเทศไทยร่วมประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจของอาเซียนที่เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านไปที่เชียงใหม่นี่นะครับทำให้เราเห็นครับว่าการจะเดินนับจากนี้ไปเนี่ย จะมีขั้นตอนที่ชัดเจนละจะมีกรอบเวลาที่ชัดเจนละและจะมีเป้าหมายและวัดผลอย่างชัดเจนแล้วทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะตามกันต่อนะครับเพื่อทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งภูมิภาคนั้นสามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้ท่ามกลางความท้าทายและก็ปัจจัยต่างๆซึ่งขณะนี้รุมเร้าเศรษฐกิจโลกและการค้าของทั้งสมาชิก ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ